เพลงยังรักเธอเสมอในเจ้า
<laughs> Modify ใหม่หมดเลย ยกชุด เสร็จสวยงาม บ้านหลังน้อย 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 สโนน้อยเรือนงาม นี่สโนน้อยเรือนงาม วอลเปเปอร์ ลายหลุยเลย ผ้าม่าน modify ใหม่ สวยกริบ ยกทั้งหลัง เซ็ตใหม่หมด แจ่มสำหรับ สวยเลิศประเสริฐศรี ดีจริงๆ หลุย มาจากร้านไหนวะครับ มาจากร้านไหนครับ
ครับผม
รูปหล่อ
สวยมากเลยครับ
ร้านห้องแม่ร้านยังก่อน
อ่าเอ็นประมาณครับ
นี่ อยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี เจ้าแรกเจ้าเก่าดั้งเดิมงานคุณภาพ ภายนอกภายในเฟอร์นิเจอร์มีหมดนะครับครบวงจร สุดยอดครับพี่น้อง เราก็เลือกไล่เพราะเราเปิดถึงใจข่อยครับ ถึงใจจนเราประกาศนอนแล้ว <laughs> ไม่อยากให้มันเลอะไม่อยากให้มันเลอะ <laughs> สุดเลย แจ่ม จำรัด บ้านหลังน้อยคอยนาง วอลเปเปอร์ทั้งหลังเลย กริบ เนียนกริบ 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 นี่ แจ่มจริงๆ
อืมมันคือมาสั่นอยู่พี่มัน
แน่แน่
ฮัลโหล ครับผม อยู่ อยู่พี่ละ
ฮัลโหล ไอ้ผู้ใช้น้ำสูงครับ ไอ้ผู้ใช้น้ำสูง
ใส่น้ำสูงทับเข้า ทับเข้า
เรียบร้อยแล้วกำลังไป
อืม